เพิ่มความมั่นใจให้ตอบแบบนี้ สวัสดีค่ะ มาพบกับโค้ชวรรณนะสร้างคนสร้างแบรนด์นะวันนี้โค้ชวรรณมาเปล่งเสียงแข่งกับเสียงคลื่นซะหน่อยนะ มาอัดคลิปนะ มาตอบคำถามให้นะ มีคนมาถามคำถามทำให้ขาดความมั่นใจนะโค้ชวรรณวันนี้ก็อัดคลิปจะมาบอกกันเลยนะเพราะว่าเราจะตอบยังไงให้เรามั่นใจและไปต่อได้นะ ถ้ามีใครมาถามว่ากำลังทำอะไรอยู่อ่ะแปลกๆทำไมต้องออกมาพูดหน้ากล้องอ่ะก็ตอบเขาไปเลยว่าทำการตลาดยุคใหม่แบบให้คุณค่าค่ะตอบไปแบบนี้เลยนะคะและที่ก็ไม่ต้องไปสนใจเขาไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราก็ทำของเราต่อไปเพราะว่าคนที่เขามาถามนั่นแปลว่าเขาใส่ใจเราค่ะเขาดูเราอยู่นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะเราก็ทำของเราต่อไปค่ะตาม step ที่เราเรียนรู้มาตามที่เราลงมือทำมานะคะอันนั้นกรณีคนไกลตัวนะคะเขาก็แค่อยากรู้ว่าเราทำอะไรเท่านั้นเองนะคะเราก็ไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องจิตตกตามเขานะคะแค่เรามั่นใจในสิ่งที่เราทำก็พอทีนี้มาถึงคนใกล้ตัวนะอันนี้สำคัญหน่อยนะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ตัวเราเป็นคนที่เขารักเราเรารักเขาคนในครอบครัวนั่นเองนะคะบางทีเขาก็บอกว่าทำอะไรอ่ะมันจะได้ผลเหรอมันจะดีเหรออันนั้นบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นห่วงเรานึกออกไหมเขาเป็นห่วงเราเขากลัวว่าเออกลัวล้มเหลวแล้วมันคนจะซ้ำเติมไหมอะไรไหมแบบนี้ก็คือเขาเป็นห่วงเราเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปจิตตกนะคะคือก็บอกเขาไปว่าขอทำก่อนนะทำก่อนทำให้เขาดูทำให้เขาเห็นนะคะ ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงแต่ขอทำก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเลยมันก็คือไม่ได้ถูกไหมฮะแต่ถ้าเราลงมือทำมันอาจจะได้ก็ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสำหรับคนใกล้ตัวนะคะเราก็ทำให้เขาเห็นค่ะถ้าเราจริงใจจริงจังจริงๆเนี่ยคนที่สนับสนุนเราดีที่สุดก็คือคนใกล้ตัวนะคะอันนั้นไม่ต้องไปเถียงเขามากไม่ต้องไปอธิบายมากนะคะไม่ต้องไปพูดอะไรอธิบายอะไรมากแค่ลงมือทำให้เขาเห็นเป็น step step เท่านั้นก็พอนะคะอ่ามาอีกคนนึงอันนี้ไม่รู้หวังดีหรือหวังร้ายนะคะเขาเรียกประเภทกูรูค่ะกูรูที่เขาคิดว่ารู้มากกว่าเราเขาก็ชอบมาพูดว่ามีความรู้แค่นี้เหรอพื้นๆแค่นี้เหรอจะมาสอนผู้คนนะเห็นไหมคะ อันนี้ง่ายมากตอบตอบไปเลยค่ะว่า เรามาสอนคนที่เขาอยากรู้เราไม่ได้มาสอนคนที่เป็นกูรูหรือรู้แล้วไม่ใช่นะเราสอนคนที่เขาอยากรู้เหมือนเหมือนที่เรารู้เท่านั้นก็พอนะอันนี้ไม่ต้องตอบเยอะด้วยเหมือนกันฮะคือตอบแค่นี้ก็พอให้เรามั่นใจให้เราสบายใจและก็ลงมือทำต่อไปก็พอนะฮะคลิปนี้โค้ชวรรณจะให้อีกข้อหนึ่งนะคะว่า เหตุผลหนึ่งที่คนตัดสินใจลงมือทำอะไรสักอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขามองเห็นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วมันดีต่อชีวิตเขาอ่ะอย่างเช่นมีรายได้มากขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขขึ้นมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นอันนั้นคือเขาใช้ผลลัพธ์ในการผลักดันให้ลงมือทำนะฮะแต่ สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นั่นก็คือนิสัยค่ะอ่าเพราะฉะนั้นเขาเรียกนิสัยคนสำเร็จจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะก็คือ อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำที่มันเอื้อประโยชน์ให้เราประสบความสำเร็จอะเราทำบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆมันจะเกิดเป็นนิสัยเกิดความเคยชินที่เขาเรียกว่าความเชี่ยวชาญนะมันก็จะเป็นนิสัยและทำบ่อยๆนั่นแหละค่ะผลลัพธ์มันจะมาจากนิสัยที่เราทำประจำซ้ำๆบ่อยๆนั่นเองนะโค้ชวรรณยกตัวอย่างให้ดูนะคะหนุ่มเขาอยากจะไปจีบสาวใช่ไหมอายก็อายเขินก็เขินแถมพ่อแม่ก็กีดกันอีกอย่างเงี้ยแต่ใจโอ้โหชอบเหลือเกินผู้หญิงคนนี้รักเหลือเกินนะถ้าได้มาเป็นคู่ครองนะจะต้องมีความสุขแน่นอนแล้วก็จะจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมีลูกมีหลานแล้วก็สร้างความเจริญก้าวหน้าสร้างความสุขให้ชีวิตของเราและก็คนที่เรารักด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดปัญหาแค่ไหนจะโดนกีดกันแค่ไหนเขาก็จะไม่ย่อท้อเขาก็จะเดินหน้าจีบสาวคนนั้นจนมาเป็นคู่ครองนั่นแหละค่ะคือผลของการที่เราใช้ผลลัพธ์เป็นแรงผลักดันในการลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ การตลาดแบบออนไลน์ก็เหมือนกันนะแรกๆคุณไม่กล้าแต่คุณลองใช้ผลลัพธ์ดูนะคะว่าถ้าคุณทำสำเร็จแล้วนะ คุณจะเปิดช่องทางค้าขายให้ได้มากขึ้นอ่ะให้ได้มากกว่าเดิมเปิดอีกหนึ่งช่องทางซึ่งที่สำคัญนะมันฟรีด้วยนะ <laughs> ไม่ต้องลงทุนเยอะด้วยใช้ผลลัพธ์เป็นแรงผลักดันถ้าคุณทำได้คุณสำเร็จนะหนึ่งคุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยสองเท่าสองคุณจะมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นนะสามคุณจะเป็นอิสระทางความคิดคุณจะสนุกกับการทำงานคุณจะใช้ชีวิตแบบสบายไม่ต้องอยู่ภายใต้คำสั่งใคร เห็นไหมคะคุณใช้ผลลัพธ์แบบนี้มาผลักดันให้คุณลงมือทำได้ค่ะและอย่าลืมนะคะสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จก็คือนิสัยค่ะทำซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆมันจะเป็นนิสัยของคนสำเร็จนั่นเองนะอ่าโค้ชวรรณฝากไว้นะคะวันนี้มาเปล่งพลังแข่งกับเสียงคลื่นซะหน่อยหนึ่งนะเพื่อมาบอกคนทุกคนสั้นๆแบบนี้นะแล้วคุณล่ะคะใช้เหตุผลอะไรเป็นแรงผลักดันในการลงมือทำให้ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ยเม้นมาบอกโค้ชวรรณด้วยนะคะหรือใครสงสัยอยู่ก็เม้นมาถามได้นะส่งข้อความมาทางส่วนตัวก็ได้นะคะโค้ชวรรณไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
รับข้อมูลดีๆก่อนใครกด See First ไว้ที่หน้าเพจโค้ชวรรณตามนี้นะคะ